ยังไม่ได้ให้ประแจใครเนาะ เดี๋ยวให้ประแจยายคิวก่อน ให้แล้วก็ปลดเอาทุกคนเลย
ทำหน่อย
อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ คุณย่าก็ทักทาย ทักทายใครเนาะ
ได้เอาอะไรครับ
ตาบเห็นหุ่ง
ได้เอาอะไร
ขอบคุณนะคะ
ใครนะจะขาย
กำลังพัก
นั่นแหละ พารวยก็ถ้าไม่ได้เข้าไลน์ก็ก็ก็ดูคลิปให้เพื่อนๆนะคะทุกคน
ตักไปเลย
เยอะเกิน
เอาให้ตักทำไมจ๊ะ
ดูให้คุณย่าคุณย่าก็ทำอาหาร ก็ดูไฮไลท์ให้ แต่เมื่อวานมันก็ไม่ค่อยได้นั้นเท่าไหร่
นี่ตัวนี้นี่ต้น อันนี้รู้อยู่มัตตุลุมอันนี้นะ
เข้าหลังบ้านเนาะเข้าหลังบ้านดีที่สุด
ตูมฝรั่งนี่
<laughs> เขาไม่มีเวลา
ตูมตัง แต่ว่าอันนั้นน่ะไม่รู้
ลาบปลาคัง ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ แล้วเขาจะไปหมดเลย อะไรเหรอ บ้านสวยเอาอะไรเหรอ เอาเหรอ โอ้จะบอกว่าตอนขามาน่ะฝนตกแรงมากจนจะได้จอดรถทุกคน
คุณนครฝนตกนะอืม
อืม
เขาตกระบอก
ฝนตกมากตอนมาแต่วันนี้ อยู่ขอนแก่นไม่มีฝนนะ บ้านสวนขนาดกอไผ่ยังหักเลยโอ้ยลมแรงมาก
ยาย แต่เพิ่งมาสดน้ำมาเบื่อ
ไม่อยู่ใช่ไหม
เป็นเหย่งถ้วยสดน้ำเลย
อร่อยแห้งเหมือนยาย
แม่เอาข้าวอีกไหมให้โต้เอาข้าวให้ไหม
อร่อยแรง
ตักอีก
ข้าวไหม
ย่ำ คือเอาขนมจีนไหม อืมห่วงไปเลยครับต้นนะ
โอ้โหสักอย่าง มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวน้ำกันจ้ะ
ก้างเหนียวเลยยาย
ได้ไปหาเพื่อนๆแล้วเพื่อนมาหา
ใช่ผัก
<laughs> ทยอยหาเพื่อนแล้วค่ะทุกคนเอ้ยมีเวลาแล้วค่ะ <laughs> หลังจากที่ไม่สบายไม่ไปหาเพื่อนก็ไม่สบายด้วยแหละค่ะทุกคน เป็นหลายโรค <laughs> ยายก็เป็น ป้าก็เป็น
โอ้ปลาใช่ไหมนี่
ปลา
ไขมันปลาไขมันกินตัวกินเลย
ก้างอยู่นะ
แม่โอ้ยเกือบ นี่ไขมันมันไขมันปลานี่ ไขมันปลา เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะน้ำมันจากปลานะยาย เขาเรียกไขมัน
อืม
เป็นไขมัน
แรงขนาดนั้นเลยเครื่องของฉันพังหมดเลยเหรอยายคิว เมื่อคืนตื่นดึกก็ได้ไปแวะตะเวนตะเวนเข้าช่องคนที่ไลฟ์ไงเมื่อคืนตื่นดึก แล้วก็นอนไม่หลับ
เพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นบ่เว้าเพิ่นตื่นดึก
ตื่นตีหนึ่งดูทุกคน ไม่ใช่สิ
เออกันก็ตื่นตีหนึ่ง แล้วเบิ่งนาฬิกาตีหนึ่ง
สี่ทุ่มหรือห้าทุ่ม
ชาร์จแบตบ่เขาหรือไปชาร์จในหันไม่
ก็เลยได้ไปเข้าเพื่อน แล้วก็นอนไม่หลับเลย เนี่ยเออเออ เธอจอดเธอสั่งกาแฟฉันหน่อยนะไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้
อะไรไม่ซ่อน
ไปนั่งแบบไปนั่งรอคิวตรวจของยายเกือบตกเก้าอี้ <laughs> จะบอกทุกคนนั่งเกือบตกเก้าอี้ทุกคนมันบ่ได้นอนไงมันนั่งแบบ นั่งนั่งเก้าอี้ไงรอตรวจไงเกือบตกเก้าอี้ง่วงนอน
ดีนะ
เกือบเขา เกือบเขาหัวเราะ
เขาจะเอาเขาเข้าฉุกเฉินเขาบอกว่าเป็นลมนอนนาน นี่จริงไม่ใช่คนป่วย
จับประงกจับประงก
อ้าวคือบ่ฮู้
จับประงกนะ ตอนฉันน่ะมันโดนเอาแม่ค่อยไม่เอาค่อยไม่เอา
โรงแรม
อยู่ดิไม่เอาแม่
ยายอยากให้คนอื่นยายไม่เป็นไร
ไม่เอาแม่คุณลูกไม่กิน จะบอกว่า ลืม
ยายดูแลตัวเอง
เอ๊ะไอ้ที่มันคือบ่ส่งเฮา
กินเฉพาะของตัวเอง
จะบอกว่าไม่ได้ไลฟ์นี่ถ้าไม่ได้ไลฟ์เนี่ยมันไม่ดันนะจริงๆอันนี้ความจริง ช่องดีมาแชร์น่ะมันสักมันส่งมาหลังบ้านว่าให้ให้ไลฟ์ขยายแฟนคลับแต่ใครไม่ไลฟ์ก็ได้แต่ว่าแฟนคลับของเราจะไม่ได้ค่ะทุกคนอันนี้เห็นเลย คือว่าคนอื่นก็จะไม่ค่อยเห็นเราเนาะ อันนี้ก็พยายามกระตุ้นอยู่นะนี่ ขอบคุณทุกคนเด้อที่มาให้กำลังใจงั้นก็ถ้าใครต้องการ
มายายตักให้เป็นช้อนนี่นะนี่
ต้องการ subscribe เยอะๆก็
ไปเอาอะไรจะตักใส่ถ้วยตัวเองให้มันเป็นช้อน
ไลค์ค่ะทุกคน กระตุ้นอันนี้วันละห้ายังไม่ได้เลย
เนาะเออ อืมกลางเด้อเอาเยอะ
วันละห้ายังไม่ได้เลยค่ะทุกคน
เอาอย่าตักมา
งั้นก็ไลค์ไปเถอะอย่างนั้น